ปัญหาคือช้างข้ามมาได้นะโอเคแต่ตอนนี้คือประตูมันล็อกไว้หมดครับดินมันมาถมประตูต้องใจแก้ตัดครับตัดแล้วก็คือมันข้าม
หนึ่งสอง
ได้ฟังไหม เฮ้ย ได้ฟังไหมหรือว่ายังไง
เฮ้ย มันเป็นไอ้เหล็กข้ออ้อยตรงนั้นอ่ะ
นานลึกมากอยู่ครับ ตัวเราไปพบ
เอาขาดเดียวกัน
ถ้าไม่ใช้กีตาร์เลยนะเพราะจะออกไม่ได้สุดตัว
เรากำลังจะมาช่วยช้างเชือกนี้นะครับ
มาลูกมา เขารู้ มาลูกมา แม่มาแม่มา ยายคุณยาย โอเค โอ้สุดยอดเลย เออ มามา
มานี่เร็วลูกมาเร็วมาเร็ว มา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  มานี่เร็วมาเร็วมาเร็วมามามานี่เร็ว
ต้องเช็คเอาปริมาณนะติ๊ก
ใช่ครับตอนนี้กำลัง
เลยนะ อ่า อ่าติ๊ก
พอไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมเอาเรือไปส่งให้เอาเรือไปส่งที่ที่เราเราสตาร์ทเมื่อกี้ครับ
ถ้าไม่ตายนี่ไป
เขาจะเอาแก๊สไป
ใช่โอเคเลยกว่า
แก๊สไปแล้วก็น้ำโพเขาก็ตัดน้ำโพ
ถ้าว่ามาคิดว่าใช้กีตาร์เลนมาออนได้หมดแล้ว
มืดนะครับเนาะมันอันตรายครับแล้วก็น้ำกระแสน้ำมันแรงครับ ผมก็เลยว่าผมอยากจะยุดตัวนี้แล้วผมขอยุดครับเนาะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวนั่นอยู่ประมาณสักสี่ตัวห้าตัวนะครับ
ตัวเมียหมดเลย
ตัวเมียครับแต่โฮบของนี้เอามามันได้หมูที่ตัวผู้นะเอามามันได้ครับ
ตัวผู้ตัวผู้ผล
ตัวผู้มันยืนมันยืน
แต่ก็เจอตัวเมียประมาณห้าตัว แต่ตอนนี้คือกระแสน้ำมันแรงครับน้ำมันลงแล้วกระแสน้ำมันแรงครับ แล้วแถมยังนึ่งคอกมันนะครับคอกมันนี่คือมันเป็นคอกนะครับเนาะ แล้ว ดินเป็นโคลนหมดเลยครับเราไม่สามารถที่จะไปลงไปเปิดคอกเปิดอะไรอย่างได้ครับ มันก็มีนั่นตัวหนึ่งที่มันนอนไปเลยอะครับ
อ่า
ลอยอะครับ
อ่าแต่ยกงวงอะไร
ยกงวงอยู่ครับยกงวงเป็นบางครั้ง มีตัวหนึ่งที่มันแย่เลยครับคือนอนหงายนะ